รีวิวอันนี้มารีวิวนะฮะ ว่าต้นที่มันหน้าตายเนี่ย ต้นนี้นะมุมนี้เลยนะ ติดถนนเนี่ยนะ เอากรีดอี กระเพาะอี มันจะมาแล้วนะมันนี่เนาะ เอาบัดนี้เฮาทาเคาะไปทาไป ทาไปกรีดไป สิกลับมา
ถ้ามันซึมถ้ามันซึมเขาเร็วนะสิมาเร็วแล้ว
เขาเจ้ากระพ้นเอาฮอดยามนั้นอันนี้มันมันเปลืองอันนี้นะมันเปลือง
พ่นรอบต้นเลยนะ
พ้นรอบต้นเลยบ่
อืม
อืม มันมันบ่ได้ดอกอันนี้นะ บ่ต้องไปอันนั้นมันเอาเท่านี้ละกึม มันบ่เฮาเนื้อดอกอันนี้
อืม บ่
แม่น
ตัวนี้เขาบ่นะ
เข้าแล้วนะเฮาแผลเฮาเนื้อนี่มันจังหลายนะอืมพอพอละ
อืม
แต่ว่า ง่ายๆมันบ่เปลืองกับสามฝาเด้อสามฝานี่ สามฝานี่ต่อน้ำอัน ยี่สิบลิตรหรือสิบแปดลิตรก็ว่าไปพอละมันเปลือง
อันนั้นอันนั้นอันนี้คนน้อยกันเดียวกัน
จังน้อยก็ แม่นจังน้อยก็ออกมาเรื่อยๆล่ะ
อืม
ต้นนี้ล่ะ
อืมทำไว้เด้อ
ต้นต้นต้นทั่วไปก็ ขนไปนำคือเดียวนี่ต้นอันนี้ก็หน้าตายนี่เนาะพุ่นน่ะ
หน้าตายละ
โอ้หน้าตายอีกเอ้าเอาอยู่ดู